โอเคเริ่มแล้วโอเค น่าจะเริ่มแล้วล่ะครับ คลิป นี้ ไม่ได้อัดนะครับเพราะว่า ยังไงอะ เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้ ผม มีรายได้แล้วครับผม นี่เลย ถ้าเห็นก็ เห็นแหละนะครับน่าจะเห็นกันแหละครับ ถ้าเห็นลายน้ำแบบนี้ ในคลิปก็ ฝากบอกด้วยนะครับทุกคนโอเคนะ โอเคนะครับผม นี่ครับโรบ็อกนี่ มันโหลดไม่ได้ มันโหลดไม่ได้ โอเค ถ้าโหลดได้ยังไงก็ ถ้า ผมก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลย ถ้าผมโหลดได้อีกทีก็จะ ลงคลิปบอกอีกทีนะครับ โอเคครับผม นี่ดูนะมันจะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวดูเฮ้ย เอานี่เดี๋ยว ลืมเซ็นเซอร์โอเคคือ ยังไง เดี๋ยว เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ครับ นี่มันขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยว ถ้ามีเกมที่ผมสามารถ ไอ้นี่ได้ก็ จะ โหลดมาให้ ทุกคนรับชมนะครับ โอเคนะครับผม ทุกคน นี่ครับ ผมใช้แอปอัดคลิปเป็นแอปนี้นะ นี่ แอปนี้เลย และความจำผมก็เต็ม ได้แอปอัดคลิปแต่ไม่ได้เลยเกมที่ ผมชอบเล่นและก็ชอบอัดคลิปครับ วันนี้ผมว่าจะ อาชีพแบบโลกูนครับไม่ใช่โลกูนแบบ แท้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นในคอมไง ผมไม่ได้เล่นในคอมครับผมไม่ได้เล่นรหัสโรบ็อกในคอมผมแล้ว นะครับ ผมก็สอนเล่นไปแล้วนะครับทันด้วย ถ้าจะเล่นแบบโลกูนก็ ของแท้มันจะต้อง ทุกคนถ้าทุกคนมีคอมแรงๆ เล่นได้ครับ มันไม่ได้ โอเคครับ ถ้าทุกคนเห็นลายน้ำข้างบนก็ บอกด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกัน